สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่จำเนียร งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สิบเลขขายดีแม่จำเนียร แปดเก้า แปดห้า เจ็ดเก้า สองห้า สองสาม สองแปด หกเก้า หกสี่ แปดแปด หนึ่งสาม เลขมงคลรัชกาลที่เก้า แปดเก้า เก้าหนึ่งสาม วันคล้ายวันถวายพระเพลิงพระบรมศพรัชกาลที่เก้า ศูนย์ห้า สองหก หนึ่งสาม แปดแปด หนึ่งร้อยยี่สิบปีครบรอบสมเด็จย่าประสูติ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองสี่สี่สาม ทะเบียนรถนายก ห้าสอง ขีดสามแปดสองห้า ทะเบียนรถไอ้ไข่วัดเจดีย์ เก้าสี่หกห้า เลขดังแม่น้ำหนึ่ง เก้าสาม สามเก้าสี่ เลขหลวงปู่ หนึ่งแปด แปดห้า สามเจ็ดเก้า ห้าศูนย์เก้า วันลอยกระทง หนึ่งสองสามหนึ่ง ดอนปู่ตา แปดหนึ่ง แปดห้า เก้าสี่ เก้าห้า พระครูบาบุญชุ่ม สองสี่ บ้านไผ่เมืองพล เจ็ดห้า เจ็ดเก้า แปดห้า แปดเก้า มนสิทธิ์คำสร้อย หนึ่งห้าสาม ห้าหกเก้า แม่นมากขั้นเทพให้เด่นเจ็ดชุดสองตัว เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ตังกวยบนให้เด่นหก ชุดสองตัว หนึ่งหก หกเจ็ด สี่หก ล่างให้เด่นเก้า ชุดสองตัว สองเก้า เก้าหก สามเก้า เลขตาม หนึ่งสาม สองแปด แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า เก้าห้า เขาบอกว่าบนเด่นหนึ่งกับศูนย์ ล่างเด่นสองกับหนึ่ง อาจารย์กอให้ชุดสามตัว สี่ศูนย์ เก้า หกสองหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง ชุดสองตัว ศูนย์เก้า หนึ่งสอง สี่ศูนย์ สี่เก้า หกหนึ่ง หกสอง แปดหนึ่ง แปดเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสี่ ระวังเบิ้ล สามสาม หกหก เจ็ดเจ็ด ลาภลอยให้ชุดสองตัวบน หกสี่ สองสี่ หกสอง หกสาม หกเจ็ด สองเจ็ด สองสาม สองสอง ชุดสามตัว ห้าหกสอง ห้าสองสอง ล่าง แปดห้า หกห้า แปดสอง แปดเก้า แปดสาม หกสาม หกเก้า หกสอง ม้าสีหมอกให้เด่นบน ศูนย์กับแปด ชุดสองตัว ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด แปดสาม แปดเจ็ด ล่างให้เด่นหนึ่งกับห้า ชุดสองตัว หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง ห้าศูนย์ ห้าสอง ในงวดวันที่สิบหกตุลาคม เลขชุดสองตัว หนึ่งห้า เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน ห้าหนึ่ง นำแม่จำเนียรมาเทียบชนกับแม่ธรรมเนียรโอเคลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันทั้งสามสำนักคือ แปดเก้า แปดห้า สองห้า สองแปด หนึ่งสาม ชนกันสองสำนัก เจ็ดเก้า สองสาม แม่จำเนียรชนกับโอเคลอตเตอรี่ หกสี่ แม่จำเนียรชนกับแม่ธรรมเนียร และชุดตัวเลขที่ไม่ชนกับสำนักใดเลยคือ หกเก้า แปดแปด ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ